สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องรอบสองนะครับ หลังจากที่ไลฟ์ไปตอนแรก โดนตัดไป เนื่องจากมีเสียงเพลงซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ ก็เลยโดนบล็อกไป ทักทายครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องรอบสองนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทั้ง 100 กว่าคนครับพี่น้อง
มันก็ฟิล์ม
สวัสดีครับ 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 ทักทายพี่น้อง ในช่วงกลางค่ำกลางคืนครับ รอบสอง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคน อ๋อ ไผนี่ สมนึก โอ้ ให้ดาวตั้ง 350 ดวง ขอบคุณหลายๆ ครับ เป็นกำลังใจให้น้องแมน ขอบคุณครับ ทักทายครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้ง 300 กว่าคนนะครับผม อ๋อ ขอบคุณน้องแจงนะครับ ดาว 200 ดวง ทักทายครับพี่น้อง อีกรอบนะครับ หลังจากที่ไลฟ์ไปตอนแรก มันโดนตัดไปนะครับ เนื่องจากว่าเสียงเพลงมันเป็น ถืกเพลงลิขสิทธิ์ มันก็เลยเว้าต่อบ่ได้ มันโดนบล็อกไปนะครับ ทักทายครับพี่น้องทั้ง 400 กว่าคนนะครับผม คิดถึง <laughs> คิดถึงเช่นกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณดาวครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม มาเว้าเรื่องว่า เป็นหยังขวัญใจแฟนๆ จั่งโดนวิกฤตแบบนี้นะครับ แมนก็บ่ค่อยได้ออกมาไลฟ์ อันนี้ก็คือยอมรับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือยอมรับว่าเครียด เครียดกับเจ้าของในเรื่องของหลายๆ อย่างนะครับ ที่ต้องมาโดนมรสุมอยู่ตอนนี้นะครับ โดนวิกฤตอยู่ตอนนี้นะครับ ถามว่าหมอลำขวัญใจแฟนๆ เป็นหยังจั่งเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือ อันนี้คือยอมรับว่าตัดสินใจผิดพลาด ตัดสินใจผิด ที่ออกมาตั้งวงเอง ซึ่งลาจากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ ออกมาเฮ็ดวงเอง ในช่วงของโควิด ซึ่งมันเป็นการท้าทายกับเจ้าของหลาย ช่วงที่ออกมาเฮ็ดก็บ่คิดว่ามันสิก้าวไปบ่ได้ แต่พอมาเริ่มเฮ็ด ก็โดนมรสุมต่างๆ หลายๆ อย่างครับพี่น้อง ก็คือออกงานไป ออกงานไปก็โดน คือมันเป็นหมอลำใหม่เนาะ คนเขาเบิ่งน้อยแด่ โดนผู้จัดบ่จ่ายตามตรง บ่จ่ายตามที่ตกลงกันไว้แด่ โดนฝนแด่ ซึ่งเป็นสิ่งที่หนักอีหลีครับ เพราะว่ากับค่าใช้จ่ายทุกๆ อย่าง เพราะว่าตั้งแต่ก้าวออกจากบ้านไป มันก็มีค่าใช้จ่าย ตั้งแต่ค่าน้ำมันเป็นต้นไป ไปตั้งเวที เราก็ต้องได้จ่ายเด้ บ่แม่นว่าไปฮอดงานแล้ว ไปยกเลิกกะทันหัน แต่ในใจของแมนก็คือบ่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าทุกๆ อย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมด ต้องจ่ายคอนวอย ตั้งเวที ทุกอย่าง ทีมไฟ ทีมเครื่องเสียง ทีมทุกๆ แผนก ครับพี่น้อง มันก็เป็นปัญหาสะสมมา ซึ่งเฮ็ดให้แมนหนัก หนักในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกรับภาระครับ จนมาฮอดว่าพักวงไป ศิลปินก็ได้โยกย้ายไปหลายๆหม่อง อันนี้บ่ต้องไปโทษศิลปินเด้อครับพี่น้อง ก็คือทางวงของแมนเองก็บ่มีงานรองรับให้กับศิลปินที่มาอยู่นำ ซึ่งเขาเหล่านั้นเองก็มีค่าใช้จ่าย และเขาก็ตัดสินใจไปอยู่หม่องอื่น อันนี้บ่ต้องไปโทษศิลปินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็คือมันเป็นการผิดพลาดของแมนเองนี่ล่ะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณดาว ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง และก็จนมาโดน ถืกเคสกลุ่มปิดขึ้นมา อันนี้ต้องขอบคุณไปทางน้องบูธ จักรพันธ์ ลำเพลินนะครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ ขอบคุณพี่ซีที่ซอยให้แมนได้มีกำลังใจหลังจากมื้อนั้นที่พี่น้องซื้อบัตรเข้ามา กะรู้สึกบ่คิดว่าพี่น้องสิให้กำลังใจหลายขนาดนั้น จนว่ามารอบสอง ทางทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ ซึ่งนำทีมโดยพ่อเอกพ่อเปีย ได้รวมพลัง เพื่อที่สิให้แมนได้ก้าวต่อไป ต้องขอบคุณศิลปินทุกๆคนครับ ขอบคุณพี่น้องที่ซื้อบัตรกันเข้ามา ให้กำลังใจกันเข้ามา ตั้งว่าสองรอบนะครับ ซึ่งพี่น้องเองก็คงอยากให้แมนได้ไปต่อ สู้ไปต่อ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณบัตรทุกๆใบ กำลังใจทุกๆดวง ขอบคุณศิลปินนะครับ ขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆแผนกนะครับ ที่ซอยเป็นกำลังใจกันเข้ามา มื้อที่สองรู้สึกว่าสิได้คนเป็นหมื่นนะครับ ซึ่งมื้อนั้นไลฟ์อยู่บ้านของน้องนกพงศกร ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ มื้อนั้น 7,000 กว่าคน ก็คือบ่คิดว่าศิลปินด้วยกันสิมาให้กำลังใจ สิมาเป็นอันหนึ่งอันเดียว เพื่อสิให้แมนก้าววิกฤตนี้ บ่คิดว่าพี่น้องสิให้การต้อนรับกับแมนจักรพันธ์ บัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงที่ซื้อกันเข้ามาแบบ มันคาดเป้าหมายไหมครับพี่น้อง ก็คือ ดีใจ ดีใจบ่มีหยังสิตอบแทนพี่น้องนะครับ ต้องขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจอีหลีครับ ขอบคุณ ขอบคุณแฮง ถามว่าแมนสิไปต่อจั่งใดนั่น ก็คือ ตอนนี้ เงินที่พี่น้องซื้อบัตรกันเข้ามา แมนก็เอาไปใช้หนี้ ใช้หนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ แมนเอาเงินไปใช้หนี้ส่วนหนึ่งครับ และงานเจ้าภาพที่รับไว้ของวงหมอลำใหญ่ ที่เพิ่นมัดจำกันเข้ามา แมนก็ได้เอาเงินส่วนนี้ทยอยส่งคืนให้กับเจ้าภาพ อันนี้ต้องขออภัย ต้องกราบขอโทษเด้อ กับคณะเจ้าภาพทุกๆ คนที่ไว้วางใจกับขวัญใจแฟนๆ ในวงใหญ่ ซึ่งมันก็เป็นบุญเป็นงานใหญ่เนาะ เพิ่นก็คิดว่าขวัญใจแฟนๆ สิไปต่อในรูปแบบใหญ่ได้ อันนี้ต้องขออภัยหลายๆ นะครับ ทางคณะเจ้าภาพ สู้ต่อไป เห็นกำลังใจที่พี่น้องมอบให้ ที่พี่น้องส่งให้ มันก็เป็นพลัง ที่ให้แมนได้ก้าวต่อไป แมนสิก้าวต่อไปจั่งใดนั้น ต้องฝากพี่น้องซ่อยติดตามแมนคือเก่าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าแมนสิก้าวต่อจั่งใด สู้ต่อไปในรูปแบบของแมน จักรพันธ์แบบใด ขอบคุณทุกคน ขอบคุณสื่อโซเชียลต่างๆ ที่อยากให้แมนมีพลังฮึดสู้ มันเว้าหยังบ่ออกครับพี่น้อง แบบ คือมันดีใจแฮงครับ ขอบคุณพลังฮักจากแฟนคลับทุกๆ กลุ่มนะครับผม ตอนนี้เองที่แมนบ่ค่อยได้ออกมาไลฟ์ อันนี้ยอมรับว่าเครียด เครียดกับปัญหาที่มันรุมเข้ามาในตอนนี้ ต้องเคลียร์อิหยังหลายๆ อย่าง หนี้สิน ภาระที่แมนต้องก้าวข้ามมันให้ได้ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานทุกๆ คนเด้อนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง แฟนคลับแฟนเพลงทุกๆ คน ขอบคุณครับ เชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์นี้ อยากให้แมนได้ไปต่อ ได้ก้าวไปข้างหน้าต่อ ต้องขอโทษหลายๆ นะครับ ที่เฮ็ดให้ทุกคนต้องได้รอว่าแมนสิออกมาไลฟ์มื้อใด ออกมาคุยกับพี่น้องมื้อใด ยอมรับว่ามันเมื่อย แต่เห็นพลังฮักคำว่าสู้ของพี่น้องตอนนี้แบบ ก็คือดีใจนะครับ ดีใจหลาย ตั้งหลักก่อนครับ ค่อยแรงต่อไป <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ไลน์กลุ่มปิด ท้อใจแต่อย่าถอย ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สู้ๆ ทุกอย่าง ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อนะครับ ขอบคุณที่ถามกันเข้ามาหลาย ยอมรับว่าจนว่า ทั้งในทางไลน์ ทางแชทแบบเด้งต่อกัน จนว่าเฮาสิบ่ฮู้สิตอบผู้ใดแล้ว ตอนนี้แบบ ต้องขออนุญาตขอบคุณผ่านสื่อนี้เด้อนะครับผม อดทนเข้มแข็ง ขอบคุณครับ จั่งใดก็อย่าลืมแมนเด้อพี่น้องนะครับ อย่าลืมแมน จักรพันธ์ผู้นี้นะครับ ว่าสิเดินต่อไปในรูปแบบใดกับขวัญใจแฟนๆ อยากให้พี่น้องซอยติดตาม ซอยประคับประคองแมนจนฮอดฝั่งแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณครับ ทุกๆ กลุ่ม ทุกๆ คน ทุกๆ FC ทุกๆ ศิลปิน ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้กันเข้ามานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ในสื่อนี้ คอยติดตาม คอยซัพพอร์ต หลายๆ คน คุยกับ FC บ่อยๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณดาวนำเด้อนะครับ ไปต่อบ่ อันนี้ ว่าสิไปต่อในรูปแบบของแมน จักรพันธ์ครับพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นในรูปแบบใด อันนี้ฝากพี่น้องซอยติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเปิด อย่าฟ้าวเบื่อกันนะครับ ขอบคุณครับพี่อาร์ม ไลฟ์บ่อยๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ สู้ๆ ไลฟ์มื้อละ 10 นาทีก็ดีใจแล้ว โอ้ย ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณครับ แบบไหนก็รอ <laughs> ครับ FC อ้ายแมนจาก อ๋อ ฝั่งซ้ายก็มา ครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมแมนเด้อครับผม บ่ได้หายไปไส ก็ช่วงนี้ก็ขอเคลียร์หลายๆ อย่าง ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอให้ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ ที่มอบให้แมนมา กำลังใจ พัดทุกๆ ใบนะครับ จงย้อนคืนหาพี่น้องทุกคนเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ติดตามไม่เก่า ไลฟ์บ่อยๆ ขอบคุณครับ ก็ไปอยู่กับพ่ออีวะ <laughs> อ่ะ เว้าหยังบ่ออกเลย เห็นกำลังใจจากพี่จากน้อง อ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับผม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องก็คงสิให้การต้อนรับแมนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าแมนสิอยู่ไสนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ก็สิพยายามปรับปรุงเจ้าของให้เข้มแข็งให้เร็วที่สุดเนาะ อ้าว ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ขอบคุณครับพี่น้อง เดี๋ยวมาไลฟ์คุยกันใหม่เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ